Hello, welcome to อนุบาลโพนทอง School. I am Mr. กิติพัฒน์นพนิยม
A great day awaits us today.
And it's even more fun learning here at Anuban Pontong School.
This is Adipa City.
This is Ethan Scott, and we are students of the Intensive English Program here at Anuban Pontong School.
Today we invite you to get to know our school. So come and join us.
Come and join us.
Welcome to Intensive English Programs อนุบาลโพนทอง School ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนพิเศษ Intensive English Program โรงเรียนอนุบาลโพนทอง อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด โรงเรียนอนุบาลโพนทอง ได้เปิดทำการเรียนการสอนห้องเรียนพิเศษ Intensive English Program หรือ IEP เมื่อปีพุทธศักราช 2561 โดยเปิดทำการเรียนการสอนแบ่งออกเป็น 2 ระดับชั้น คือระดับปฐมวัย ห้องเรียนละไม่เกิน 25 คน และระดับประถมศึกษา ห้องเรียนละไม่เกิน 30 คน โครงสร้างการบริหารห้องเรียน Intensive English Program ภายใต้การบริหารงานโดยนายกิติพัฒน์นพนิยม ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลโพนทอง นายนิวัฒน์ทรหาร นายสันติมาอัคดี รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลโพนทอง และนางสาวณัฐยาปิตฝ่าย หัวหน้าโครงการ Intensive English Program บุคลากรห้องเรียน Intensive English Program ครูชาวต่างชาติประจำห้องเรียน Intensive English Program มิสเตอร์อันโตนิโอ อัลคันทารา จูเนียร์ มิสดีวาย เกรซ กีตัน มิสไฟเดเรน อเมโร จากประเทศฟิลิปปินส์ วิสัยทัศน์ รักความเป็นไทย ใฝ่เรียนรู้สู่สากล เป้าหมายเชิงคุณภาพ 1. เพื่อพัฒนาทักษะการใช้ภาษาอังกฤษของนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา 2. เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ เป้าหมายเชิงปริมาณ นักเรียนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นอนุบาล 3 จำนวน 1 ห้องเรียน ห้องเรียนละไม่เกิน 25 คน นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จำนวน 1 ห้องเรียน ห้องเรียนละไม่เกิน 30 คน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 จำนวน 1 ห้องเรียน ห้องเรียนละไม่เกิน 30 คน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 1 ห้องเรียน ห้องเรียนละไม่เกิน 30 คน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จำนวน 1 ห้องเรียน ห้องเรียนละไม่เกิน 30 คน และเพิ่มขึ้นทุกๆระดับชั้นจนครบทุกชั้นในปีต่อๆไป กิจกรรมการเรียนการสอนในห้องเรียน Intensive English Program โดยครูชาวต่างชาติจากประเทศฟิลิปปินส์ มิสเตอร์อันโตนิโอ อัลคันทารา จูเนียร์ มิสดีวาย เกรซ กีตัน และมิสไฟเดเรน อเมโร โดยมีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน 4 ทักษะด้วยกันดังนี้ Listening ทักษะการฟัง Speaking ทักษะการพูด Reading ทักษะการอ่าน และ Writing ทักษะการเขียน กิจกรรมดังกล่าวสามารถฝึกทักษะให้เด็กได้กล้าคิดกล้าพูดกับครูชาวต่างชาติ และที่สำคัญได้ฝึกทักษะการใช้ภาษาอังกฤษร่วมกันได้เป็นอย่างดี ทั้งนี้ทางคณะครูก็ได้มีการจัดประชุมวางแผนกันอย่างต่อเนื่อง เรื่องการจัดทำหลักสูตรและสื่อเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อมาปรับใช้ให้เข้ากับหลักสูตรสากลที่มีความทันสมัยมากขึ้น และให้สอดคล้องกับบริบทของผู้เรียน ด้านวิชาการของห้องเรียน Intensive English Program ด้วยความพร้อมในหลาย ๆ ด้านของห้องเรียนพิเศษ Intensive English Program ในปีพุทธศักราช 2561 โรงเรียนอนุบาลโพนทอง ได้เป็นตัวแทนของกลุ่มพัฒนาคุณภาพการศึกษาสหวิทยาเขต เข้าร่วมการแข่งขันศิลปหัตถกรรม ด้านทักษะภาษาอังกฤษ ได้รางวัลชนะเลิศการแข่งขัน Storytelling ได้รางวัลชนะเลิศการแข่ง Impromptu Speech และรางวัลชนะเลิศ Crossword และอื่น ๆ อีกมากมาย ทั้งนี้นักเรียนของเรายังมีผลการทดสอบระดับชาติ คือ NT หรือ National Test เป็นการทดสอบเพื่อวัดความรู้ และความคิดรวบยอดของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ซึ่งอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานระดับดีของนักเรียนทั้งหมด
Very much happy and proud to be a part of this program and be a part of Anuban Phonthong family.
We really hope that you can also be a part of our intensive English program and this institution. Thank you for joining us today, and we hope to see you very soon.
Thank you for joining us today, and we hope to see you very soon.
โรงเรียนอนุบาลโพนทอง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ได้ร่วมรับชม VTR ห้องเรียนพิเศษ Intensive English Program. Thank you so much. See you again next video.